ข้อที่สิบห้า แผ่นชิปคอมพิวเตอร์บางพื้นที่หน้าตัด สามคูณห้า ตารางเซนติเมตร ถูกหุ้มด้วยฉนวนทั้งซ้ายและขวาดังรูป มีอุณหภูมิขณะทำงานเท่ากับ หกสิบ องศานะครับ หากนำเอาวัสดุทนความร้อนหนา หนึ่งจุดห้า มิลลิเมตร มีค่า K เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด นะ มาฉาบประกบ บนและล่าง ของชิป จงหาความร้อนสูญเสียจากแผ่นชิปคอมพิวเตอร์นี้ หากแผ่นชิปอยู่ในอุณหภูมิบรรยากาศ ยี่สิบห้า องศานะครับ และสัมประสิทธิ์การพาความร้อนโดยรอบเท่ากับ ห้า ตารางความต้านทานก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขียนไม่แล้ว ก็ heat rate ก็จะ มันจะ flow จากนี้มา สองด้านนะครับ ตรงนี้เป็น heat naught นะครับ อ่า เป็น T naught นะ ก็คือเป็น อุณหภูมิของชิปนะครับ ด้านบนให้เป็น T หนึ่ง ด้านล่างให้เป็น T สอง ก็ การหานะครับ ผมจะหาเฉพาะฝั่งนี้ เฉพาะฝั่งนี้นะครับ ทั้งสองด้านมันเท่ากันนะครับ สองด้านจะเท่ากัน พอหาได้ข้างเดียวก็มาบวกกันนะ ตรงนี้ ขีดดีๆก่อน นี่ก็ heat rate ที่ได้นะครับ จะเท่ากับ T naught ลบ T infinity นะครับ ก็ส่วนด้วย R นะ อันนี้ก็เป็น L ส่วน K A บวกหนึ่งส่วน สัมประสิทธิ์การพาความร้อนนะครับ ก็คูณด้วยพื้นที่ ตรงนี้ T naught เท่ากับหกสิบนะฮะ T infinity เท่ากับ ยี่สิบห้า L เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ส่วนด้วย K K เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าแปด คูณ A นะครับ A เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า นะ บวก หนึ่ง หนึ่ง ส่วนด้วย สัมประสิทธิ์การพาความร้อนเท่ากับห้านะครับ คูณด้วย A พื้นที่เท่ากันนะครับ พื้นที่เท่ากันทั้ง ทั้งบนและก็ด้านล่างนะครับ ตรงนี้ได้เท่ากับ หนึ่งห้าศูนย์ จุดห้าเจ็ด จุดนี้ สามสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งห้าศูนย์จุดห้าเจ็ดนะครับ ก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง สามสอง นะครับ เนื่องจากว่ามันมีสอง สองด้านนะครับ อันนี้สองด้านอย่างนี้ ก็เอามาบวกกันนะ ศูนย์จุดสองสามสอง คูณสองนะครับ คำตอบก็จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดสี่หก วัตต์ มาดูคำตอบนะ ศูนย์จุดสี่หก วัตต์ ตอบข้อสามนะครับ